เมืองปากน้ำโพนครสวรรค์นะครับ เอกลักษณ์ก็คือมังกร นครสวรรค์เนี่ยจ้างคณะเชิดสิงโตมาเลยนะดนตรีเนี่ย
เนื่องจากว่าเป็นเมืองท่าค่ะ ก็เลยมีเชื้อสายจีนนะคะที่ร่องเรือมากับแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ขึ้นทำการค้าขายที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ จนกลายเป็นวัฒนธรรมของชนชาติจีนที่เข้ามามีอิทธิพลในจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นอกจากมังกรแล้วยังมีในเรื่องของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อของวัฒนธรรมชาวนครสวรรค์ด้วยค่ะ
และเขาคัดนักแสดงดีด้วยนะครับ คนเป่านกหวีดก็ปอดใหญ่มากเลยนะส่วนคนล่อลูกแก้วนี่ก็โอ้โหพลิ้วมากเลย
ต้องเป็นนาจาแน่เลยนะล่อลูกแก้ว
ลูกศิษย์พุทธบริหารการศึกษาของพวกเราส่วนมากก็เป็นครูนะครับเกือบ 100% ดังนั้นการแสดงปีนี้น้อยหน้ากันไม่ได้เลยสำหรับนครสวรรค์นะครับนำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.วรกิจเตือนช้าง แล้วก็ท่านพระมหาอุดรอุทโลนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ครับ
ต้องสัมพันธ์กันมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นมังกรต้องกินหางตัวเองแน่ๆเลย
อ้าวคนล่อมังกรหมดแรง
เออ
อ้าวลิ้นห้อยแล้ว
เหมือนเกมเจ้างูน้อยในโนเกีย 3310 เลย สมัยก่อนนะฉันทันอยู่นะ นี่เกมเจ้างูน้อย
หลายท่านลิ้นห้อยแล้วครับมังกรผมทนเอาหน่อยทนเอาหน่อย
บางคนก็เมาแล้วนะคะ เป็นตาเหลือโตนมากเลย <laughs> โอ้ย
เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนครสวรรค์นี่ เชิดสิงโตนะครับเมืองแห่งมังกร แข่งเรือนี่ก็เด่งดังเหมือนกันนะครับนครสวรรค์นี่แข่งเรือ เป็นไงนางลอกแก้วผมหมดแรงแล้วสิลิ้นห้อยแล้ว อ้าว
เขารู้ด้วยนะว่าที่ไหนจะให้ตังค์น่ะเขาก็ไปโค้งอยู่ตรงนั้นนะเขารู้ด้วยนะมังกรน่ะ
อ๋อ
เออหัวจะท่วมทันนะมังกร อ้าวคนล่อจะเป็นลมแล้ว
อ้าปากแล้วลิ้นห้อยนะ ปีนี้ปีที่3นะครับแต่ละวิทยาเขตแล้วก็ส่วนกลางไม่น้อยหน้ากันในการแสดง
ใช่ค่ะยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะอาจารย์ ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ตรงไหน
ปีที่แล้วมีให้รางวัลการแสดง1 ถึง 3ปีนี้ตัดสินไม่ได้เลย เชิญครับเชิญครับ